บ้านร้างสยองขวัญ ผมนั้น เคยมีประสบการณ์ที่ไม่สู้จะดีนัก เกี่ยวกับเรื่องบ้านร้าง หลายต่อหลายครั้ง แต่ละครั้งที่โดน ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าจะจดจำนัก แต่ถึงกระนั้น ผมก็ลืมไม่ลงครับ เคยเป็นกันไหมครับ ที่อยากลืมเรื่องอะไร แต่กลับฝันถึงอยู่ตลอดเวลา เรื่องแบบนี้ ผมเองก็เช่นกัน อยากจะลืม อยากจะลบออกไปจากใจ แต่มันก็ทำไม่ได้สักทีครับ ยิ่งล้างยิ่งลบ มันก็ยิ่งฝังลึกเข้าไปติดแน่น จนยากที่จะลืมเลือนได้ อยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าเรื่องที่ผมอยากจะเล่า เป็นมาอย่างไรบ้าง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อผมพยายามจะลบออกจากใจแล้ว มันไม่สำเร็จ ผมก็เลยคิดว่าอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆได้ฟัง เพราะบางที มันอาจจะเป็นการผ่อนคลาย หรือเป็นการระบาย ทำให้ผมสบายใจยิ่งขึ้น ก็เป็นได้นะครับ สำหรับครั้งแรก ที่ผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านร้าง มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผมยังเด็ก ผมจำได้ว่า คราวที่เกิดเรื่องขึ้น เป็นช่วงเวลาก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ หลังนี้ บ้านเก่าของผมนั้น อยู่แถวถนนพญาไม้ จำได้ว่า สมัยที่ผมยังเด็กอยู่นั้น ยังเป็นวงเวียนเล็กๆอยู่เลย ส่วนสะพานพระปกเกล้านั้นก็ยังไม่ได้สร้างครับ วันนั้นผมก็เที่ยวสนุกตามประสาเด็กๆ เพื่อนๆก็มีหลายคน เรียบร้อยบ้างก็มี ซนๆก็เยอะแยะ จำได้ดีว่า ในสมัยที่พวกเรายังต้องหาอะไรเล่นกันอยู่นั้น ไอ้ประเภทร้านเกม วิดีโอเกม หรือคอมพิวเตอร์อย่างสมัยนี้ เห็นที่จะไม่มี ทำให้พวกเราในสมัยนั้นต้องคิดเองทำเอง และหาอะไรต่อหาอะไรเล่นอยู่ทุกเช้าวัน และก็ไอการเล่นซนของพวกผมนี่แหละครับ ที่ทำให้พวกเราได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆหลายเรื่อง ซึ่งเรื่องราวคราวนี้ ผมเชื่อแน่ๆว่า พวกเพื่อนๆของผม ไม่มีใครลืมหรอก แม้แต่ผมเองก็เช่นกัน เรื่องราวคราวนั้น ผมจำได้ว่า วันนั้นเป็นวันเสาร์ต้นๆของเดือนมีนาคมครับ ใกล้ๆวันสอบไล่เต็มทีแล้ว ปกติเด็กสมัยก่อน จะสอบกันต้นเดือนมีนา และก็ปิดเทอมใหญ่กันเลย ซึ่งพวกเรา ก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันครับ ระยะนั้น เพื่อนๆที่โรงเรียนกำลังมีกีฬาชนิดหนึ่ง ก็คือการตกปลา และไอ้การตกปลานี้แหละ ก็ฮิตในเพื่อนฝูงกันน่าดู ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะมันเป็นเกมกีฬาชนิดเดียว ที่ท้าทายพวกเรา โดยเฉพาะพวกเด็กผู้ชายที่แก่นๆอย่างมาก ดังนั้น ใครตกปลาหรือหาเหยื่อตกปลาเก่งๆแล้วก็ จะมีพรรคพวกเดินตามกันเป็นพลเลยทีเดียว สมัยนั้น เพื่อนๆที่ห้องผม มีอยู่คนหนึ่งได้ชื่อว่า เป็นเซียนขุดเหยื่อตัวจริงเลยครับ เขาชื่อว่าไอ้สน ชอบตกปลา เล่นกีฬาระดับแชมป์กันเลยทีเดียว วันนั้นพวกเราจำได้ว่าเราชวนไอ้หมอบและเพื่อนๆอีก2คนไปหาแมงกะชอนด้วยกัน เพราะอีกไม่นานก็จะมีการแข่งประชันตกปลาขึ้น ในช่วงปิดเทอมนี้ ใครตกปลาและสามารถหาปลาแปลกๆได้เด็ดที่สุดแล้วก็ คนคนนั้น ก็จะเป็นผู้ชนะ สมัยนั้น พวกเรายังไม่มีการพนันนะครับ แค่ชนะ และมีคนยอมรับว่าเราเป็นที่หนึ่งมันก็เท่อย่างบอกไม่ถูก วันนั้นพวกผมมาพร้อมหน้าพร้อมตากันตั้งแต่เช้า มีผม มีนายสน และมีเพื่อนอีก 2-3 คน พวกเรา มาพร้อมหน้าบ้านกัน และก็ออกเดินทางไปเลยครับ นายสนบอกว่ามีแมงกะชอนชุกชุนอยู่มาก แต่เราเองไม่รู้ว่าเขาจะพาไปที่ไหน ก็เลยได้แต่เดินตามเขาไปเท่านั้น ผม อดใจและแปลกใจกับความที่ช่างไม่รู้ และชอบซอกแซกของเขา เพราะเขา พาเราเดินอ้อมหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นลัดเลาะมาเรื่อยๆ โดยไม่มีหลงเลยแม้แต่น้อย เขาบอกว่ามันมีบ้านร้างอยู่แถวๆนี้ ที่นั่น กลับมีแมงกะชอนและแมงแกลบชุมมาก นายสน พาเราเดินไปทั้งอย่างนั้น มันเป็นทางเดินแคบๆ เราต้องเดินผ่านอะไรสักอย่างในเวลานั้น ซึ่งมันเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ นายสน ได้แต่พาพวกเราเดินมาจนสุดปากซอย และที่ปลายปากซอยนั้น ก็มีบ้านหลังเก่าๆหลังล้างอยู่หลังหนึ่ง บ้านที่ว่านี้ ไม่มีคนอาศัยอยู่มานานแล้ว และได้ทิ้งร้างเอาไว้ จนต้นไม้ปกคลุมไปทั่ว แล้วนายสน เขาก็พูดเบาๆว่าที่นี่แหละ ทันทีที่พวกเราเข้ามาถึง ก็รู้สึกถึงความเย็นและความชื้น ที่บ้านร้างแห่งนี้ มันทั้งทึม ทั้งอึมครึมอย่างบอกไม่ถูก เขา บอกกับพวกเราว่าที่แบบนี้แหละ ที่มีแมงกะชอนชุกชุมอยู่มาก พอเขา ทำสัญญาณให้เงียบ พวกเราทุกคนเงียบ ประเดี๋ยวเราก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังไปทั่ว แมลงหลายชนิดที่อยู่ในบ้านร้างนั้น ร้องกันละงมกันเลยทีเดียว นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมและเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่เคยได้ยินเสียงแมลงร้องที่ไหนร้องเยอะขนาดนี้มาก่อน ผมจำได้ว่า ในสนเขาสอนเราหลายเรื่อง เขาว่าให้อยู่นิ่งๆเวลาจะจับแมงกะชอน อย่ามัวแต่เล่นกัน อย่าโวยวาย และอย่ากระโตกกระตาก เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเราจะไม่สามารถจับตัวมันได้เลย พอในสนพูดอย่างนั้น เราทุกคนก็เงียบกริบทันที เพราะต่างคนต่างก็กลัวไม่ได้แมงกะชอนไปเป็นเหยื่อที่ต้องการ แต่ในขณะที่เรากำลังเดินอยู่นั้น และมองหาแมงกะชอน จู่ๆเราทุกคนก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นในบ้านร้าง เสียงที่ว่านั้น ดังลั่นเหมือนกับเสียงพื้นไม้กระดาน เวลามันลั่นเวลามีคนเดินนั้น เสียงมันดังเอียดเอียดอาดอาด มาตลอด และมัน ก็ได้ใกล้พวกเราเข้ามาแล้วทุกที เราทุกคนต่างหยุดหาหยุดเล่น ต่างก็หันมามองหน้ากัน ผมได้ถามไอ้สน นายเองบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้วไงวะ นายสนโต้เถียง ทั้งสองคนได้ทะเลาะกัน สิ้นเสียงนายสน ไอ้นัทก็ได้พูดขึ้นมาอีกคนว่า ไม่มีบ้าบออะไรล่ะเอ็งไม่ได้ยินเสียงพื้นกระดานหรือไง เหมือนกับว่ามีคนกำลังเดินอยู่ในบ้านหรอกหรอ นี่ไง ฟังสิ ไม่รู้สึกหรือไม่ได้ยินหรือไงวะ คราวนี้ทุกคนเงียบกริบกันเลยทีเดียว เพราะทันทีที่จากในตัวบ้าน พวกเราหลายคนต่างถอยหลังกรูดกำลังจะวิ่งหนีออกมาอยู่แล้ว แต่นายสนบอกว่า เฮ้ยอย่าไปกลัว ไม่มีอะไรหรอกนาสงสัยจะเป็นพวกคนจรจัดมาอาศัยอยู่เท่านั้นแหละ ยังไม่ทันที่นายสนจะพูดขาดคำ จู่ๆ ก็มีเสียงหน้าต่างดังขึ้น ผม ยอมรับว่ากลัวเป็นที่สุด หลายคนสะดุ้งเฮือกโดยไม่ได้นัดหมาย และที่นั่น พวกเราก็เห็นอะไรบางอย่างโผล่ออกมา ด้วยตัวผมเองแล้วเวลานี้ยอมรับเลยว่า กลัวจนขนลุกชันไปทั่วตัวกันเลยทีเดียวจะเป็นบ้าอยู่แล้ว เพราะที่นั่นที่หน้าต่างบานนั้น พวกผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เหลือแต่โครงกระดูก แต่งตัวแปลกๆไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรหรือทันได้ร้องอะไร เขา หันมามองหน้าพวกเราทุกคน เราทุกคนนั้นชักจะใจไม่ดีเสียแล้ว โครงกระดูกตนนั้นก็เดินมาหาพวกเราอย่างช้าๆ เสียงโครงกระดูก ดังกรอบแกรบไปทั่วบริเวณ ชายคนนั้นไม่มีใบหน้า ทุกส่วนล้วนแต่เป็นโครงกระดูกขาวพรุนไปทั่วล่าง ไอ้นัดกับไอ้อ้วนเพ่นแนบไปก่อนเพื่อน ผม จะเป็นบ้าก็คราวนี้แหละ แต่นายสนกลับได้สติก่อน เขาจึงฉวยกิ่งไม้แถวนั้นได้ก็หวดประเคนโคมไปที่ใบหน้าของผีตนนั้น เสียงกิ่งไม้หวดถูกไปใบหน้านั้นเสียงดังพลอก เราทั้งสองคนวิ่งกันร้องลั่นป่ากันเลยทีเดียว ในเวลานั้นพวกเราลืมเรื่องเมกาชอนไปหมดแล้ว ต่างคนต่างวิ่งหนีเอาตัวรอด พอเราผ่านออกมาได้ เราสองคนกลับได้ยินเสียงหัวเราะไล่หลังเรามา พวกเรา ย้อนกลับออกมาทางเก่า พอรุ่งเช้า ผมถึงกับจับไข้ไม่สบาย และได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ยายฟัง ยายจึงได้เล่าให้ฟังว่า คนคนที่เขาปรากฏตัวท่าทางเป็นเจ้าของบ้านคนก่อน ที่ทุกคนว่าจู่ๆเขาก็หายไป แต่เมื่อนานมาแล้วแท้ที่จริงเขาตายไปแล้วต่างหาก เขาเป็นคนที่สติไม่ค่อยดี ชอบแต่งตัวแปลกๆและไม่มีญาติพี่น้องหรือลูกเมีย เคราะห์ดีที่ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก เพียงแต่แค่หวาดๆเท่านั้น และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวกผมก็เลยเลิกเล่นจับแมงกะชอนตกปลากันเลยทีเดียว หรือทำอะไรที่ห่ามๆแบบนั้น ผมพยายามที่จะไม่สนใจมันอีกเลย ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องบ้านร้าง สยองขวัญ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ